ห้า ข้อที่ทำให้ผ่านสินเชื่อ PAYDEE ได้ง่ายๆ PAYDEE คือสินเชื่อ Pico Finance ที่เปิดตัวมานานหลายปีแล้วนะคะ เป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ที่เมื่อคุณผ่านแล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้อะไรก็ได้ค่ะ ในทุกกรณีโดยไม่มีเงื่อนไขผูกมัดใดๆนะคะ สามารถสมัครได้ทุกอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเงินเดือน ค้าขายหรือฟรีแลนซ์ จุดเด่นของ PAYDEE นะคะก็คือไม่เช็คเครดิตบูโร ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ไม่ต้องโอนเงินก่อนนะคะ นี่สำคัญมาก และทำงานเร็วมากสามารถทราบผลภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการโดยประมาณนะคะ และลูกค้าเก่านะคะยังสามารถมีสิทธิ์ยื่นสินเชื่อ PAYDEE Plus ซึ่งมีระยะเวลาการจ่ายนานขึ้นถึง สามร้อย วันค่ะสำหรับใครที่สนใจและอยากผ่านการอนุมัติสินเชื่อ PAYDEE ได้ง่ายๆนะคะต้องมาฟังคลิปนี้ให้จบนะจ๊ะอ่ะห้าข้อที่จะทำให้เราผ่านสินเชื่อ PAYDEE ได้ง่ายๆค่ะ หนึ่ง รายได้จะต้องถึงเกณฑ์ขั้นต่ำตามที่สินเชื่อกำหนด นั่นก็คือขั้นต่ำ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปค่ะ สอง จะต้องมีแหล่งรายได้ที่ชัดเจนนะคะ อาจจะใช้สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน หรือ statement ที่แสดงถึงการรับรายได้นะคะ ก็คือแหล่งที่มาของรายได้ค่ะ อย่างชัดเจนอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ สาม อัปเดตเอกสารต่างๆให้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ สี่ กรอกเอกสารอย่างละเอียดครบถ้วนตามจริงและถูกต้องสามารถตรวจสอบได้ค่ะ ห้า รอรับสายเจ้าหน้าที่เพื่อทวนข้อมูลที่กรอกเข้ามา ถ้าใครทำห้าข้อนี้ได้นะคะ มีโอกาสที่จะผ่านสินเชื่อ PAYDEE ได้ง่ายฉลุยมากเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะจ๊ะทุกคน มาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนน่าจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะติดต่อ PAYDEE ได้ยังไงนะ ง่ายๆเลยค่ะ at line official ค่ะ at PAYDEE นะ และโทรเบอร์นี้ค่ะ เราสามารถที่จะติดต่อ PAYDEE ได้ง่ายๆเลย ก็พี่แต้วทบทวนดูรีวิวของเขานะคะ คือเขาเนี่ยเป็นสินเชื่อ Pico Finance ที่อยู่ภายใต้กระทรวงการคลัง ซึ่งถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มั่นใจว่าไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนค่ะ โอเค ยังไงอย่าลืมติดต่อ PAYDEE ไปนะจ๊ะ